สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาถึงแลบที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งมีชื่อแลบว่าการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะครับ หรือ Hydrological Model Analysis เราก็มาเริ่มปฏิบัติการแลบที่ เจ็ด กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเปิดข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำการเติมเต็มพื้นที่นะครับ หรือ Fill ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะครับ แล้วไปที่ Spatial Analyst Tool Hydrology แล้วเลือกคำสั่ง Fill นะครับ ช่อง Input Surface Raster ให้เราเลือก ไอ ดี ดับเบิลยู นะครับ และช่อง Output เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับผม หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยครับ รอการประมวลผลสักครู่นะครับ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ fill ขึ้นมานะครับผม ซึ่งสังเกตจากค่านะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือค่าต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งสอง นะครับ ต่างจาก ไอ ดี ดับเบิลยู คือ สิบแปด นะครับ ต่อมาเราจะมาวิเคราะห์ทิศทางการไหลนะครับ ให้เราใช้ข้อมูล fill นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา จากนั้นไปที่ Arc Toolbox นะครับ ไปที่ Spatial Analyst Tool Hydrology แล้วก็เลือกคำสั่ง Flow Direction นะครับผม ช่อง Input Surface Raster ก็ใช้ Fill นะครับ ช่อง Output เราก็ตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับผมรอสักครู่นะครับเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ ทิศทางการไหลนะครับ ซึ่งดูได้จากนี่ครับ อย่างเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวเข้มๆออกขี้ม้าหน่อยๆนะครับผม ซึ่งแต่ละพิกเซลเนี่ยจะบอกทิศทางการไหลนะครับ เป็นสีและโค้ด เช่น ทิศตะวันออกนะครับ หรือศูนย์องศานะครับ จะแทนด้วยเลขหนึ่งครับผม ดูได้จากสีนี่เลยนะครับ จะเป็นการไหลไปทางทิศตะวันออก ต่อมานะครับเราจะมาทำการการไหลสะสมนะครับ หรือ flow accumulation นะครับ โดยเราจะไปที่ Arc Toolbox นะครับ ไปที่ Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วเลือก Flow Accumulation นะครับ ตรงช่อง Input Flow Direction Raster นะให้เราเลือก Fill Direct นะครับ ที่เพิ่งสร้างตะกี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ตรง Output Data Type นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก float เป็น integer นะครับ หลังจากนั้นกดโอเครอการประมวลผลสักครู่นะครับ จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาทำการเปลี่ยนสีนะครับผม แล้วก็มาสังเกตนะครับ ให้เรานะครับซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าพิกเซลนะครับ ที่มีการสะสมมากนะจะมีสีเขียวนะครับผม นี่ครับ ต่ำสุดจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับสีเขียว ต่อมานะครับเราจะมาทำลำดับของลำน้ำกันนะครับ ซึ่งจะมีสองแบบนะครับ ซึ่งแบบที่หนึ่งก็คือ Strahler นะครับ ส่วนแบบที่สองจะเป็น Shelf นะครับ ให้เราไปที่ ArcToolbox ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Spatial Analyze to Hydrology แล้วก็ Stream Order นะครับ ตรงช่อง Input Stream Raster นะครับผม ให้เราเลือกข้อมูลการไหลสะสมนะครับนี่ครับ ช่อง Input Flow Direction Raster นะครับ ให้เราเลือกที่เราทำมานะครับ ช่อง Output Raster ทำการตั้งชื่อนะครับ ตรงช่อง Method of Stream Ordering นะครับ เราก็จะใช้เป็นแบบแรกคือ Strahler นะครับ กดโอเคได้เลยรอสักครู่นะครับผมก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับสำหรับคำสั่ง Stream Order นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ของลำดับลำน้ำแบบที่หนึ่งนะครับ ดังนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำแบบที่สองนะครับ ให้เราไปที่ ArcToolbox นะครับ เลือกคำสั่งเดิมนะครับ ตรงช่อง Input นะครับ เราก็เลือก นี่ครับ ข้อมูลการไหลสะสม แล้วก็มาเลือกทิศทางการไหลนะครับ ตรงช่อง Output เราก็มาทำการตั้งชื่อ หลังจากนั้นครับ ตรง Method of Stream Ordering นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Shelf นะครับ หลังจากนั้นกดโอเค รอการประมวลผลสักครู่นะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมในการประมวลผล เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีดังนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมา สร้างลำน้ำกันนะครับผม โดยไปที่ Arc Toolbox นะครับ มาที่ Spatial Analyst Tool Hydrology แล้วไปที่ Stream to Feature นะครับ เดี๋ยวมันคลิกได้เลย ตรงช่อง Input Stream Raster นะครับ ให้เราเลือกข้อมูลลำดับของ Starter นะครับ ก็คือ Stream เนี่ยครับผม ตรงช่อง Input Flow Direction Raster นะครับ ให้เราเลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหลนะครับ ก็คือ Flow Direction ที่เราได้สร้างไว้ ตรงช่อง Output เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับผม รอการประมวลผลสักครู่นะครับ ใช้เวลาประมวลผลนานพอสมควรนะครับผมสำหรับคำสั่ง Stream to Feature ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการสร้างลำน้ำนะครับผม เราเข้ามาทำการเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเส้นหรือขนาด หลังจากนั้นนะครับเราจะมา วิเคราะห์ลุ่มน้ำกันนะครับ โดยการค้นหาข้อมูลนะครับลำน้ำตั้งแต่ ระดับ ห้า ขึ้นไปนะครับ โดยนะครับ คลิกขวาที่ข้อมูลนะครับ เลือก Open Attribute นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ Table Option นะครับ เลือก Select by Attribute นะครับ แล้วก็มาเลือก Grid Code ค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ใส่ ห้า ไปครับ หลังจากนั้นกด Apply ครับ รอสักครู่นะครับ จะทำประมวลผลช้านิดนึงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่านี่นะครับ เป็นผลลัพธ์การค้นหาข้อมูลลำน้ำครับ ต่อมานะครับเราจะทำการ Export ลำน้ำออกมานะครับ โดยเรามาคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะครับ เลือกคำสั่ง Data นะครับผม แล้วก็ Export Data หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือก Select Feature นะครับผม แล้วก็ มาเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะทำการเก็บไว้นะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นกด Save แล้วครับผม แล้วก็กดโอเค ถ้าเราจะทำการให้มันเปิดมาเลยนะครับ เราก็กด Yes เลยนะครับ นี่ครับคือ ผลลัพธ์นะครับของลำน้ำตั้งแต่ระดับ ห้า ขึ้นไปนะครับ เราก็มาทำการเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะครับผม ต่อมาเราจะมาทำการวิเคราะห์ลุ่มน้ำกันนะครับผม ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วก็เลือก Basin นะครับ ดับเบิลคลิกมา ตรงช่อง Input for Direction Raster นะครับ ให้เราเลือก นี่ครับ Fill Direct นะครับ ที่เราทำการสร้างไว้ หลังจากนั้น ช่อง Output Raster เราก็ทำการตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นกด Save แล้วก็กดโอเคครับผม รอการประมวลผลสักครู่นะครับ ผลลัพธ์การวิเคราะห์ลุ่มน้ำนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ พื้นที่ต่ำก็เท่ากับหนึ่งครับ สูงสุดก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ต่อมาเราจะมาสร้างพื้นที่รับน้ำนะครับ หรือ watershed ให้เราซูมเข้าไปที่ข้อมูลการไหลสะสมนะครับ นี่ครับ ซูมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกมาหนึ่งพิกเซลนะครับ นี่ครับ ซูมมาแล้วนะครับ ทำการเลือกนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ นี่ครับ identify นะครับ ไปคลิกยังพิกเซลนั้นนะครับ ทำให้เราได้ทราบค่าของพิกเซลได้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง นี่ครับ ค่าของมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทราบค่าของพิกเซลแล้วเราก็ไปที่
หลังจากนั้นนะครับ
Arc Toolbox นะครับ เลือกคำสั่ง Create Feature Class มานะครับผม ตรงช่อง Feature Class Location นะครับ เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟนะครับ ตรง Feature Class Name เราก็ตั้งชื่อนะครับผม หลังจากนั้นครับตรง Geometry Type นะครับเราก็เปลี่ยนจาก Polygon เป็น Point นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ digitize จุดมาหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวที่ไปที่ Editor นะครับ Start Editing หลังจากนั้นกดที่ four point เราสร้างมานะครับ กดโอเค Continue ครับ หลังจากนั้นก็กด digitize จุดมาหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ Save Edit นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ Stop Editing ไป ต่อมานะครับ เราจะทำเราก็จะไปที่ Arc Toolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Spatial Analyze Tool นะครับผม ไปที่ Hydrology แล้วก็เลือก Snap Flow Point นะครับ ตรงช่อง Input Raster or Feature Flow Point Data นะครับ ให้เราเลือก Flow Point ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ หลังจากนั้นตรง Flow Point Field นะครับ ให้เราเลือกเป็น ไอ ดี นะครับ และตรงช่อง Input Accumulation Raster นะครับ ให้เราใส่ข้อมูลการไหลสะสมไปนะครับ นี่ครับ ตรงช่อง Output Raster ทำการตั้งชื่อนะครับผม หลังจากนั้น กดโอเคได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Arc Toolbox อีกทีนะครับผม แล้วก็เลือกคำสั่ง Watershed ขึ้นมาครับ ตรงช่อง Input Flow Direction Raster นะครับ เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหลนะครับ หลังจากนั้นครับ ตรงช่อง Input Raster or Feature Flow Point Data นะครับ ให้เราเลือก นี่ครับ ที่เราเพิ่งทำการ Snap Flow Point ไปนะครับ ตรงช่อง Flow Point Field นะครับ ให้เราเลือกเป็น Value นะครับผม Output Raster ทำการตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้พื้นที่รับน้ำนะครับผม นี่ก็คือพื้นที่รับน้ำนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาแปลงข้อมูล Raster เป็น Polygon นะครับ โดยไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก Conversion Tool นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ Raster to Polygon นะครับ นี่ครับผม Raster to Polygon จะอยู่ที่ From Raster นะครับ ตรงช่อง Input Raster นะครับผมให้เราใส่นี่ครับ Waterfall เข้าไป ตรง Fill นะครับ ให้เราเลือกเป็น Value นะครับ ตรงช่อง Output แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับผมนี่ครับผมก็จะได้มาเป็นผลลัพธ์นะครับของการแปลง Raster เป็น Polygon นะครับสำหรับแลบที่เจ็ดนะครับผมก็จะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณ